สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quietly Epic ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆ บางครั้งเรายิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับจิตใจมนุษย์มากขึ้นเท่าไหร่ เรากลับยิ่งเงียบลงเท่านั้น ไม่ใช่เพราะเราไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่า บางคำพูดมันเปลืองพลังชีวิต เราเริ่มเห็นชัดว่า ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะฟัง ไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่ควรจะอธิบาย และไม่ใช่ทุกความจริงที่ควรถูกเปิดเผย เมื่อเรารู้ทันจิตใจคนมากพอ เราจะเข้าใจว่า คนบางคนฟังเพื่อแย่ง ไม่ใช่เพื่อเข้าใจ คนบางคนถามเพียงเพราะอยากจับผิด และคนบางคนเขาไม่ได้ต้องการความจริง เขาแค่อยากได้สิ่งที่ตรงกับความคิดของตัวเอง เราจึงเลือกที่จะเงียบ ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเราไม่อยากโยนพลังชีวิตไปกับคนที่ไม่พร้อมจะรับมัน บางความจริง ถ้าพูดออกไป มันไม่ได้เปลี่ยนอะไร แถมยังทำให้เราถูกมองเป็นคนเข้าใจยาก ทั้งที่จริง เราแค่เข้าใจมากเกินไป การเงียบจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือภูมิคุ้มกันที่เราสร้างขึ้นมา หลังจากผ่านอะไรมาเยอะ ในที่สุด เราจะรู้ว่า ความสงบไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกที่จะรักษาความสบายใจของตัวเอง มากกว่าการพยายามเปลี่ยนแปลงใจใคร คนที่เข้าใจความจริงของจิตใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง จะพูดน้อยลง แต่เข้าใจมากขึ้น และบางครั้ง ความนิ่งของเราคือเสียงที่ดังที่สุดสำหรับคนที่ฟังเป็น และเมื่อเรารู้ทันจิตใจคนแล้ว เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความจริงไม่ได้จำเป็นต้องถูกพูดเสมอไป เพราะคนบางคนเขาไม่ได้หูหนวก แต่เขาเลือกที่จะไม่ฟัง ไม่ใช่เพราะเขาไม่เข้าใจ แต่เพราะเขากลัวความจริง จะทำลายภาพลวงที่เขาหลอกตัวเองไว้ คนแบบนี้ต่อให้คุณอธิบายอย่างนุ่มนวลแค่ไหน เขาก็จะหาว่า คุณเสียดแทง ต่อให้คุณพูดด้วยเหตุผลแค่ไหน เขาก็จะบอกว่าคุณพูดมากไป และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า การพยายามอธิบายกับคนที่ไม่อยากเข้าใจ มันคือการยอมถูกริดรอนพลังงานตัวเองไปทีละนิด โดยไม่จำเป็น นั่นคือจุดเปลี่ยนของคนที่เริ่มเติบโตภายใน จุดที่คุณเริ่มสงสัยว่า ฉันต้องพูดไปเพื่ออะไร เพื่อให้เขายอมรับ เพื่อให้เขาเข้าใจ หรือเพื่อปลอบใจตัวเองว่าเราได้พยายามแล้ว ในโลกของจิตวิทยา ความเงียบคือภาษาของคนที่ผ่านความเข้าใจมาแล้วระดับหนึ่ง คนที่เคยเจ็บจากการพูดผิดเวลา คนที่เคยเสียใจจากการพูดกับคนผิดประเภท และคนที่เคยถูกรังเกียจเพียงเพราะพูดความจริง ความเงียบในวันนี้ของเราจึงไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือการเลือก เลือกที่จะไม่ถล่มใจตัวเองเพื่อรักษาน้ำใจของคนที่ไม่เคยคิดจะรักษาเรา เราเริ่มเรียนรู้ว่า บางครั้ง การพูดออกไป มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น มันแค่ทำให้เราหมดแรงเร็วขึ้น และเราจะเข้าใจว่า คนที่ควรรู้ เขาไม่จำเป็นต้องอธิบาย และคนที่ไม่ควรรู้ อธิบายไปก็ไม่มีค่า เมื่อรู้ทัน เราจึงเงียบ ไม่ใช่เพราะเราด้อย แต่เพราะเราเลือกที่จะสงบ และเลือกที่จะปล่อยผ่านในสิ่งที่ไม่ควรยึดติด คุณจะเริ่มสังเกตว่า คนที่รู้ลึกที่สุด จะพูดน้อยที่สุด เพราะเขาไม่ได้ต้องการชนะการโต้เถียง แต่เขาต้องการชนะใจตัวเอง เขาไม่ได้อยากให้คนทั้งโลกเข้าใจ เขาแค่อยากใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองเข้าใจ และถ้าคุณไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ คุณจะรู้เลยว่า การนิ่งคือการตอบโต้อย่างเหนือชั้นที่สุด
เมื่อคุณเริ่มมองเห็นพฤติกรรมมนุษย์อย่างชัดเจน คุณจะเริ่มเห็นความเงียบเป็นเพื่อน ไม่ใช่ศัตรู คุณจะเริ่มหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในวงสนทนาที่เต็มไปด้วยการพิพากษา เพราะคุณรู้แล้วว่าคำพูดบางคำที่พูดไป ไม่ได้สร้างความเข้าใจ แต่มันคือการเปิดประตูให้คนเอาความคิดคุณไปบิดเบือน เมื่อคุณรู้ทันใจคน คุณจะไม่พูดเพื่อเอาชนะใคร แต่คุณจะพูดเมื่อมันจำเป็น และเงียบเมื่อมันควรเงียบ คุณจะเริ่มพูดน้อยลง แต่คำพูดแต่ละคำกลับทรงพลังมากกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่าใคร แต่เพราะคุณรู้ว่า พูดไปมากแค่ไหน คนที่ไม่อยากเข้าใจ ก็จะไม่มีวันเข้าใจอยู่ดี และคุณจะเริ่มสังเกตเห็น ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่พูดเยอะ แต่ฟังน้อย เต็มไปด้วยคนที่ชอบแนะนำแต่ไม่เคยมองตัวเอง เต็มไปด้วยคนที่ตัดสินคนอื่น แต่ไม่เคยถามว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไง คุณจะเริ่มเรียนรู้ว่าคำพูดเป็นเหมือนเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งมันเชื่อมใจคน อีกด้านหนึ่งมันสามารถทำร้ายเราได้อย่างเลือดเย็น คุณจะไม่รีบตอบกลับในทุกประโยคยั่วยุ ไม่โต้เถียงในทุกข้อกล่าวหา ไม่อธิบายให้กับคนที่ตั้งใจจะเข้าใจผิด เพราะคุณเข้าใจแล้วว่าคำพูดที่ดีที่สุดบางครั้ง คือการไม่พูดอะไรเลย ความนิ่งของคุณจะกลายเป็นเกราะ เป็นสนามพลังที่กันคุณออกจากพลังลบของคนอื่น คุณจะเริ่มไม่เดือดร้อนแม้จะถูกเข้าใจผิด คุณจะเริ่มไม่หวั่นไหว แม้จะไม่มีใครยอมรับ เพราะลึกๆในใจคุณรู้ว่า คุณไม่ต้องการชนะใจคนทั้งโลก คุณแค่ต้องการอยู่กับความสงบที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะกลายเป็นคนที่หนักแน่นโดยไม่ต้องเสียงดัง จะมั่นคงโดยไม่ต้องอธิบาย จะน่าเกรงขามโดยไม่ต้องเอาชนะใครเลย เพราะสุดท้าย จิตใจที่รู้ทัน ย่อมเลือกความเงียบมากกว่าความวุ่นวายที่ได้มาจากการพยายามพูดให้ใครเข้าใจ และในวันหนึ่ง คุณจะยิ้มให้กับความเข้าใจผิดของคนอื่น โดยที่ไม่ต้องพูดแก้ คุณจะปล่อยให้คนตัดสิน โดยที่ไม่ต้องโต้เถียง เพราะคุณรู้แล้วว่า สิ่งที่มีค่ากว่าการพูดให้เข้าใจ คือการใช้ชีวิตให้สงบ แม้จะไม่มีใครเข้าใจก็ตาม เพราะเมื่อคุณเข้าใจจิตใจมนุษย์มากพอ คุณจะรู้ว่า ความจริงไม่ได้มีอิทธิพลกับทุกคน มีแค่บางคนเท่านั้นที่กล้ารับมันไว้ในใจ ส่วนที่เหลือ เขาไม่ได้แค่ปิดหู แต่เขาปิดใจ และบางคนถึงขั้นปิดความเป็นมนุษย์ เพื่อรักษาความเชื่อผิดๆของตัวเอง คุณจะเริ่มถอยออกมาช้าๆ จากบทสนทนาที่เคยเถียงเพื่อเอาชนะ จากพื้นที่ที่เคยอธิบายจนเหนื่อย จากความสัมพันธ์ที่ต้องใช้คำพูดเพื่อยื้อไว้
เพราะคุณรู้แล้วว่า ถ้าต้องใช้คำพูดจำนวนมาก เพื่อให้คนคนหนึ่งยังอยู่ แสดงว่าความสัมพันธ์นั้น มันเปราะเกินไปแล้ว ในวันหนึ่งคุณจะรู้สึกได้ว่า พลังที่แท้จริงของมนุษย์ ไม่ได้อยู่ที่น้ำเสียงที่ดัง แต่คือความนิ่งที่มั่นคง และใจที่ไม่หวั่นไหว แม้ในวันที่ถูกเข้าใจผิด คุณจะหยุดพยายามที่จะพูด ให้คนเข้าใจในทุกความรู้สึก และหันมาเข้าใจตัวเองแบบลึกซึ้งแทน คุณจะเริ่มรักความสงบ มากกว่าการมีคนฟัง คุณจะเลือกความเรียบง่าย มากกว่าความวุ่นวายที่มาพร้อมการอธิบายมากเกินไป เพราะคุณรู้แล้วว่า คนที่ฟังเป็น เขาไม่ต้องให้คุณอธิบายอะไรเลยแค่คุณเงียบ เขาก็เข้าใจ และคนที่ไม่ฟัง ต่อให้คุณพูดจนหมดลมหายใจ เขาก็ไม่มีวันเข้าใจอยู่ดี การรู้ทันจิตใจมนุษย์ทำให้คุณไม่เสียเวลา กับการสอนคนที่ไม่อยากเรียนรู้ กับการพูดความจริง ให้กับคนที่รักแต่ความลวง หรือแม้กระทั่งกับการขอโทษ ให้กับคนที่ไม่เคยเห็นค่าความตั้งใจของคุณอีกต่อไป คุณจะหยุด หยุดพูดทุกคำที่ไม่มีค่า หยุดอธิบายทุกอย่างให้คนผิดเข้าใจ หยุดพยายามเอาความคิดของตัวเองไปใส่ในหัวใจคนอื่น และคุณจะเริ่ม ฟังให้มากขึ้น สังเกตให้ลึกขึ้น และใช้คำพูดเท่าที่จำเป็น เพราะคุณรู้แล้วว่าคำพูดที่ทรงพลังที่สุด คือคำพูดที่ไม่ต้องพูด แต่มันถูกสัมผัสได้ผ่านการกระทำผ่านการนิ่ง ผ่านการอยู่ของคุณในแบบที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เมื่อคุณเงียบมากพอ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงภายในตัวเอง เสียงที่ไม่ต้องการชัยชนะ ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการใครมารับรองคุณค่า เพราะเมื่อคุณรู้จักจิตใจคนมากพอ คุณจะเริ่มเข้าใจว่า บางคนเขาไม่ได้อยากเข้าใจคุณ เขาแค่อยากเอาชนะคุณด้วยคำพูด เขาไม่ได้ต้องการฟัง เขาแค่อยากตอบกลับเพื่อเติมอีโก้ให้กับตัวเอง และเมื่อคุณมองเห็นความจริงข้อนี้ คุณจะไม่อยากเสียพลังกับอะไรแบบนั้นอีกเลย คุณจะเริ่มยิ้ม เมื่อมีคนพยายามใส่อารมณ์ คุณจะเริ่มเงียบ เมื่อมีคนพยายามบีบบังคับให้คุณตอบโต้อย่างรีบร้อน คุณจะเริ่มไม่สนใจ แม้คนอื่นจะคิดว่าคุณผิด เพราะคุณรู้ว่า การรีบอธิบายทุกเรื่อง มันคือกับดักของคนที่ยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และคุณเลือกที่จะไม่ติดกับอีกต่อไป คุณจะเริ่มใช้สายตาสังเกต มากกว่าใช้ปากพูด เริ่มให้การกระทำเป็นคำอธิบาย และปล่อยให้เวลาเป็นคนตัดสิน นี่ไม่ใช่ความเฉยชา แต่มันคือความสงบนิ่งแบบมีระดับ ที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดมากพอ จึงจะเข้าใจได้ คนที่เคยพูดจนเหนื่อย เคยอธิบายจนหมดแรง เคยพยายามเป็นคนดีจนเกินไป สุดท้ายก็จะมาถึงจุดที่เลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะเรียนรู้แล้วว่า การเงียบ คือวิธีปกป้องสติและพลังชีวิตของตัวเองได้ดีที่สุด คุณจะเริ่มหวงพลังงานในแต่ละวัน เริ่มคัดคนที่จะให้เข้ามาในบทสนทนา เริ่มเลือกสถานการณ์ที่ควรพูด และรู้ว่าเมื่อไหร่ ควรปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทน คุณจะสังเกตเห็นว่าคนที่โตแล้วจริงๆ ไม่รีบแสดงออก ไม่รีบพูดก่อน ไม่รีบอธิบาย แต่เลือกที่จะนิ่งดูและฟังลึกจนทุกอย่างกระจ่างในใจ และเมื่อถึงเวลาต้องพูดคำพูดของเขาจึงแม่นยำ กระชับ และหนักแน่น โดยไม่ต้องเสียงดังเลยแม้แต่นิดเดียว
เมื่อคุณเดินทางมาไกลพอในโลกนี้ คุณจะรู้ว่า ไม่ใช่ทุกความจริงควรพูด ไม่ใช่ทุกคำถามควรตอบ และไม่ใช่ทุกการเข้าใจผิด ควรรีบแก้ คุณจะเริ่มเข้าใจความเงียบในแบบที่คนอื่นยังเข้าไม่ถึง คุณจะมองความเงียบ ไม่ใช่เป็นความพ่ายแพ้ แต่เป็นเครื่องมือของคนที่เข้าใจโลกอย่างถ่องแท้ คนที่รีบพูด มักอยากพิสูจน์ คนที่นิ่งได้ คือคนที่พิสูจน์ตัวเองกับใจตัวเองจนจบแล้ว และยิ่งคุณโตขึ้น คุณจะพบว่าการพูดให้ได้ใจคนอื่นนั้นง่าย แต่การนิ่งให้ใจตัวเองสงบนั้นยากกว่า และมีค่ากว่ามาก เพราะความเงียบในวันนี้ของคุณ ไม่ใช่เพราะไม่มีคำจะพูด แต่คุณเลือกแล้วว่าอะไรควรถูกพูด และอะไรควรถูกปล่อยให้เงียบพัดผ่านไป คุณจะเริ่มไม่พูดในเวลาที่โกรธ ไม่ตัดสินใครด้วยคำเดียว ไม่อธิบายกับคนที่ตัดสินคุณไปแล้วในใจ เพราะคุณรู้ว่า คนแบบนั้น ไม่ได้ต้องการคำอธิบาย เขาแค่ต้องการเหตุผลที่จะไม่ฟังคุณ คุณจึงนิ่ง ไม่ใช่เพื่อให้เขาเข้าใจ แต่เพื่อรักษาความสงบในใจตัวเองเอาไว้ คุณจะเริ่มไม่กลัวการถูกเข้าใจผิด เพราะคุณมั่นคงพอที่จะรู้ว่า คุณเป็นใคร และความจริงมันจะไม่เปลี่ยนแค่เพราะมีใครไม่เข้าใจ คุณจะมองบทสนทนาเหมือนสนามพลังงาน ถ้าอีกฝ่ายมีแต่ความวุ่นวาย มีแต่แรงปะทะ คุณจะไม่เข้าไป คุณจะไม่ยื่นไฟให้เชื้อเพลิง คุณจะไม่หยิบหินตอบโต้ คุณแค่ยืนดูอยู่เงียบๆ ปล่อยให้เขาเล่นเกมของเขา แล้วคุณก็เดินจากมาโดยไม่เหลียวหลัง แล้ววันหนึ่ง คุณจะเริ่มรู้จักการเงียบแบบมีศักดิ์ศรี เงียบแบบมีพลัง เงียบแบบเข้าใจมากเกินกว่าจะพูด เมื่อคุณรู้ทันจิตใจมนุษย์มากพอ คุณจะเริ่มเห็นภาพซ้ำของชีวิต เห็นพฤติกรรมที่เดาได้ล่วงหน้า เห็นเจตนาที่ซ่อนอยู่หลังคำพูด และเห็นว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้อยากเข้าใจอะไรเลย พวกเขาแค่อยากยืนยันสิ่งที่ตัวเองเชื่อเท่านั้น คุณจะเลิกอธิบายทันทีเมื่อเห็นสายตาที่ไม่ได้ฟัง คุณจะหยุดพูดทันที เมื่อรับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายแค่รอจังหวะสวนกลับ คุณจะหยุด เพราะคุณรู้ว่า การพูดกับใจที่ปิด คือการตะโกนใต้น้ำ เปลืองแรง และไร้ความหมาย เมื่อคุณเติบโตถึงจุดหนึ่ง คุณจะพบว่าความเงียบคือพื้นที่ปลอดภัย ที่ไม่มีใครแย่ง ไม่มีใครบิดเบือน และไม่มีใครทำลายได้ คุณจะเริ่มยอมรับว่า คุณไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของใครได้ ต่อให้คุณพูดด้วยเจตนาดีแค่ไหน ต่อให้คุณอธิบายอย่างมีเหตุผลแค่ไหน ถ้าใจเขาไม่เปิด ก็ไม่มีคำพูดใดเข้าไปถึง คุณจะเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่ควรเปลี่ยนไม่ใช่ใจคนอื่น แต่คือจุดยืนของคุณเองที่มั่นคงพอจะอยู่เงียบๆ โดยไม่ต้องให้ใครเห็นด้วย นั่นแหละ คืออิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจากความจำเป็นที่ต้องอธิบายตัวเองให้ใครฟัง อิสรภาพจากการวิ่งไล่คำว่าเข้าใจ จากคนที่ไม่มีวันเข้าใจ คุณจะอยู่ในโลกนี้อย่างเรียบง่าย ไม่ได้ต้องการเป็นที่รักของทุกคน แต่เป็นที่สงบของใจตัวเอง คุณจะเริ่มพูดเฉพาะเวลาที่ต้องพูด และเมื่อถึงเวลานั้น ทุกคำของคุณจะหนักแน่น เพราะมันมาจากความนิ่งไม่ใช่อารมณ์ จากสติ ไม่ใช่การโต้กลับ จากความเข้าใจ ไม่ใช่ความอยากเอาชนะ และนี่แหละ คือพลังของคนที่รู้ทัน คนที่เลือกไม่พูด เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าคำพูดบางคำไม่มีประโยชน์เลย ในใจที่ยังไม่พร้อมจะฟัง
เมื่อคุณเข้าใจโลกมากพอ คุณจะเริ่มพูดน้อยลง เพราะคุณรู้แล้วว่าในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง คนที่ฟังเป็นกลายเป็นของหายาก และคนที่เข้าใจโดยไม่ต้องพูด คือสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต คุณจะเริ่มหลีกเลี่ยงบทสนทนาที่วุ่นวาย คุณจะเริ่มปิดเสียงที่ดังแต่ไร้สาระ และคุณจะเริ่มหันกลับมาหาความเงียบ เพราะที่นั่นมีแต่ความชัดเจน คุณจะไม่แย่งกันพูดในวงสนทนา คุณจะไม่รีบอธิบายเมื่อมีใครเข้าใจผิด และคุณจะไม่รู้สึกจำเป็นต้องชี้แจงให้ใครฟังทุกเรื่อง เพราะคุณรู้แล้วว่า สิ่งที่คนคิดกับความจริง มันคือคนละเรื่องกัน และคุณไม่จำเป็นต้องใช้พลังชีวิต เพื่อวิ่งไล่ตามคำว่า ยอมรับ คนที่ต้องการให้ทุกคนเข้าใจตลอดเวลา คือคนที่ยังไม่เข้าใจตัวเองเลยด้วยซ้ำแต่คนที่เข้าใจตัวเองจริง ๆ จะเลือกเงียบ เมื่อรู้ว่าการพูดไม่ได้นำไปสู่ความเข้าใจ แต่กลับเปิดโอกาสให้ถูกโจมตีง่ายขึ้น
ความเงียบจึงไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่มันคือการยอมรับว่า ฉันไม่ต้องควบคุมอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องควบคุมความคิดคน ไม่ต้องควบคุมความเข้าใจใคร ไม่ต้องควบคุมความรู้สึกที่เขามีต่อเรา มันคือการปล่อย แต่ไม่ใช่การทิ้ง มันคือการถอย แต่ไม่ใช่การหนี มันคือการนิ่ง แต่ไม่ใช่การยอมแพ้ และเมื่อคุณอยู่ในจุดที่นิ่งได้โดยไม่อึดอัด เงียบได้โดยไม่รู้สึกผิด เดินออกมาโดยไม่อธิบายอะไรเลย นั่นแหละครับคือความแข็งแกร่งระดับสูงสุด ที่ไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้ เพราะคุณรู้ดีว่า คนที่ฟังเป็นจะสัมผัสคุณได้แม้คุณไม่พูด และคนที่ไม่เข้าใจ ต่อให้คุณพูดซ้ำอีกพันครั้ง เขาก็จะยังยึดติดอยู่ในภาพที่เขาสร้างขึ้นอยู่ดี ดังนั้น คุณจะเลือกอยู่เฉยๆ และใช้ชีวิตต่อไปแบบไม่จำเป็นต้องชนะใคร เพราะการที่คุณยังรักษาความสงบภายในใจไว้ได้ แม้ในวันที่คนรอบตัวพยายามทำลายมัน นั่นแหละครับ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อคุณอยู่กับตัวเองมากพอ คุณจะเริ่มเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า คนเราส่วนใหญ่ไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจ แต่ฟังเพื่อจะตอบกลับ และยิ่งคุณรู้ทันจิตใจมนุษย์มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพูดในที่ที่ไม่มีใครตั้งใจฟัง คุณจะเริ่มถอยจากบทสนทนาที่เต็มไปด้วยการโอ้อวด การชิงดี หรือการใส่หน้ากาก คุณจะเริ่มเบื่อการพูดคุยที่ไร้สาระ เพราะทุกคำมันทำให้คุณห่างจากความสงบภายในมากขึ้นทุกที คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รู้ บางครั้ง คนที่รู้อะไรมากที่สุด คือคนที่นั่งฟังเงียบๆตลอดเวลา เพราะเขารู้ดีว่า ทุกคำพูดที่ไม่จำเป็น คือการเปลืองพลังชีวิตโดยไม่จำเป็น คุณจะเริ่มวางมือจากความพยายามอธิบาย เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า การพูดกับคนที่ใจไม่เปิด เหมือนคุณกำลังพูดกับกำแพง คุณจะเริ่มปล่อยให้เขาคิดแบบที่เขาอยากคิด และคุณจะไม่รีบเข้าไปแก้ไข เพราะคุณรู้แล้วว่า ภาพในหัวของคนอื่น ไม่ใช่หน้าที่ที่คุณต้องเข้าไปจัดระเบียบ
และในวันหนึ่ง คุณจะพบกับความนิ่งที่บริสุทธิ์ นิ่ง เพราะเข้าใจโลก นิ่ง เพราะรู้ว่าทุกอย่างมีเหตุผลของมัน และนิ่ง เพราะคุณไม่ได้ต้องการคำว่า ถูก หรือผิดอีกต่อไป
คุณไม่อยากเสียเวลาเถียง เพราะคุณรู้แล้วว่า การรักษาพลังใจของตัวเองสำคัญกว่าการพยายามเอาชนะทุกคำวิจารณ์ คุณจะเห็นชัดขึ้นว่า บางคำพูดมีไว้แค่เพื่อปล่อยวาง ไม่ใช่เพื่อตอบโต้ บางคนมีไว้แค่ให้เข้าใจ ไม่ใช่ให้เปลี่ยน และบางสถานการณ์ มีไว้ให้คุณนิ่งผ่านไป ไม่ใช่เข้าไปพิสูจน์ตัวเองให้ใครยอมรับ สุดท้ายนี้ คนที่นิ่งไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ แต่เพราะเขารู้มากเกินกว่าจะพูด คนที่ไม่ตอบ ไม่ใช่เพราะเขาไม่กล้า แต่เพราะเขารู้ว่า การตอบไปไม่มีประโยชน์ต่อใครเลย แม้แต่กับตัวเขาเอง ความเงียบจึงไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือสติที่คอยคัดกรองว่า อะไรควรเก็บไว้ในใจ และอะไรไม่คู่ควรแม้แต่จะถูกเปล่งออกมาเป็นคำพูด และเมื่อคุณเดินมาถึงจุดหนึ่งของชีวิต จุดที่ไม่ได้อยากเอาชนะใคร ไม่ได้อยากให้ใครเข้าใจทุกอย่าง ไม่ได้อยากอธิบายอะไรให้เหนื่อยอีกต่อไป คุณจะเข้าใจว่า การนิ่งคือคำพูดในรูปแบบที่สูงที่สุด เพราะมันไม่ต้องเปล่งเสียง แต่ทำให้คนรู้สึกได้ คุณจะเลือกเงียบ เพราะคุณรู้ว่าใจของคุณสงบกว่าการโต้เถียง คุณจะเลือกนิ่ง เพราะคุณรู้ว่าความเข้าใจ ไม่ได้เกิดจากการอธิบายยืดยาว แต่มันเกิดจากความลึกในความนิ่งของคุณ ในวันที่คุณไม่ต้องอธิบายตัวเองอีกต่อไป นั่นคือวันที่คุณเติบโต ในวันที่คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะคำพูดใคร นั่นคือวันที่คุณมีอำนาจเหนือสถานการณ์อย่างแท้จริง เพราะในที่สุด คุณจะค้นพบว่า ความเงียบของคนที่รู้ทันทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดของคนที่พยายามเข้าใจ และชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องเสียงดังตลอดทาง แต่ต้องชัดเจนกับทุกก้าวที่เราเลือกเดิน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามไว้เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆในทุกๆวัน